เรียงเรียงตามช่องนี้นะอ่ะสีสีแดงอ่ะสีแดง สีแดง สีเหลือง พูดด้วยสีเหลือง สีชมพูครับ สีเขียว สีส้ม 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 สีน้ำเงิน สีฟ้าลูกอ่าสีฟ้า แล้วก็สีม่วง ยังยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนยังไม่เสร็จแค่นี้ลูกนั่งลงก่อนครับ นั่งลง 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 นั่งลงก่อนทานนั่งลงก่อนลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอีกรอบหนึ่ง
วีวอ
อันนี้เรียกว่าสีแดง สีแดง พูดก่อนสี
แดง
แดง สีเหลือง สีเหลือง
เหลือง
ครับ สีชมพู สีชมพู สี
ชมพู
สีเขียว สีเขียว
คือ
เอามือชี้ด้วยลูก
จาระ
สีอะไรครับ อันนี้สีอะไร สี
เย่
สีเขียว เอาใหม่เอาใหม่ เอาเริ่มใหม่ อย่านั่งอย่างนั้นสิลูกเอ้ยอ่ะ สีแดง
วีวอ
ครับ เอาใหม่ใหม่อย่าวีวอลนะลูก สีแดง สีแดง สี
แดง
สีเหลือง สีเหลือง สี สี
แดง
สีเหลือง สี
เหลือง
อ่ะครับ สีชมพู สี
ชมพู
ครับ สีเขียว สี
แด
สี สีเขียว
ง
สีเขียว
วีวอ
สี
แดง
สีเขียว สี
อืมอืม
สีเขียว สีเขียว สี สีเขียว ทันทัน สี สีเขียว ทันครับ สีเขียว
วี
สีเขียว
วีว
สี สีส้ม
จง
สีส้ม อ่ะ
จ
ครับ สีฟ้า สี
ไป
ครับ สีม่วง สี สีม่วง สี ใจเย็นลูกใจเย็นครับใจเย็น ฟังพ่อฟังพ่อ สีแดง เอาใหม่ สีแดง สี สี เอานิ้วชี้ลูก สี สีแดง สี พูดตามพ่อสีแดง
สีแดง
ใช่ สี เหลือง สี สี สีเหลือง สี สีเหลือง สีเหลือง สี ครับ สีชมพู สีชมพู สี สีชมพู สี สี เอาใหม่ครับ สี สีชมพู สี สีชม
ชมพู
ครับ สีเขียว สี สีเขียว สี มีปัญหากับสีเขียวจริงเลยนะเราเนี่ยฮะ วีวอ สีเขียว ครับ สีส้ม สี สี สีส้ม สีฟ้า สีฟ้า สี สี อันนี้เรียกว่าสี สี
ช่อง
สีฟ้า สีฟ้า อันนี้เรียกว่าสี สี สี สีฟ้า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  สีฟ้า สี
สีฟ้า
ครับ สีม่วง นิดเดียว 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 พ่อขอนิดเดียว พ่อขอนิดเดียว สีม่วง สี
ม่วง
แค่นั้นแหละ อ่า ทีนี้มาดูตามพ่อ อ่ะ สีแดง สีแดง ฟังก่อน สีแดง พูดก่อน สีแดง สีแดง พูดก่อน สีแดง ฟังพ่อก่อน สีแดง ทันครับ สีแดง
สวัสดีค่ะ
อ่ะ สีแดง
สีแดง
อ่า ออกมาวาง
เอ็ม
วาง อ่า นี่นะ สีเหลือง สีเหลือง สี อ่า วางครับ คนเก่ง คนเก่งลูก แป๊บเดียวลูกเนาะ เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นต่อลูกอ่ะ อ่า ต่อไป สีชมพู สีชมพู อันนี้เรียกว่าสี สีชม สี สีอะไรครับ สีเขียว สีเขียว อันนี้เรียกว่าสี อันนี้เรียกว่าสี สี
ชมพู
สีเขียว อันนี้เรียกว่าสี สี เขียว ดูปากพ่อ เขียว อ่ะ สี อ่ะ สี สี ทันครับ ทันลูก อันนี้สีเขียว สี สี สีเขียว สี
แดง
เขียว อ่ะ อ่ะ วาง อันนี้เรียกว่าสีส้ม
อืม
สีส้ม
สีส้ม
ครับ เอาวางให้ถูกที่ลูก อ่ะ จัดจัดสวยๆ อ่า อันนี้เรียกว่าสีฟ้า
สีฟ้า
ใช่ ครับ นี่สีม่วง <laughs> สีม่วง เอาเรียกก่อน สีม่วง
สีชมพู
ครับ เก่ง อ่า โอเค รู้เรื่องสีแล้วเนาะ มาไว้ตรงนี้ อันนี้พอจะให้ทำใส่นี่นะ เหมือนที่ครูสอนเนี่ย เอาใส่นะ อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะ อ่ะ
จังเ
อ่ะ เอาสีแดง อ่ะ สีแดงก่อนลูก นี่ เอาสีแดงนี่ ทันครับ สีแดง
สวัสดีค่ะ
อันนี้สีเขียว สีแดง สีแดง นี่สีแดง นี่สีแดง อ่ะ สีแดง อ่ะ สีแดง นั่งให้ดีครับ เออ จะได้มองเห็น อ่ะ อ่ะ สีแดง นี่สีแดง สีแดง อ่ะ เอาสีแดงลงนี่ สีแดง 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 นี่หาดูสีแดงลูก สีแดงไหน สีแดง สีแดง นี่สีแดง นี่สีแดง อ่ะ ดูสิ อันไหนสีแดง นี่สีแดง อ่ะ เลือกซิสีแดงไหนอยู่ไหน เอา เอาลง เอาสีแดงลงลูก สีแดง อ่ะ หยิบ พ่อช่วย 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 อ่ะ สีแดง สีแดง สีแดงครับ สีแดง อ่ะ สีแดง จับสองมือ อ่ะ สีแดง อ่ะ สีแดง สีแดง อ่ะ มีอีกไหม เอาอย่างละสามก่อนเนาะ เยอะเกิน น้ำเงิน แล้วก็ม่วง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวพ่อเอา
วีว
อ่ะไม่มีวอครับ
วีว
ครับ
วีว
อ่ะ ต่อไปสีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง นี่สีเหลือง สีเหลือง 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 นี่สีเหลือง เอาสีเหลืองลงลูก สีเหลือง นี่สีเหลือง สีเหลือง นับด้วย หนึ่ง สีเหลืองหนึ่ง เหลืองหนึ่ง เหลือง
ส
หนึ่ง อ่ะ เหลืองสอง
สส
ใช่ เหลืองสอง
สาม
อ่ะ เหลืองสาม
สาม ทุกวัน
สนุกทุกวัน อ่ะจับดีๆไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ อ่ะ เหลืองสาม อ่ะ ต่อไป ต่อไปสีชมพู สีชมพู สีชมพู นี่สีชมพู อ่ะ สีชมพูแล้ว ไหนสีชมพูอยู่ไหน สีชมพูนี่ สีชมพู อ่ะ สีชมพูครับลูก แล้วเดี๋ยวจะเสร็จแล้วไม่เยอะลูก อ่ะ สีชมพู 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 อ่า สีชมพู สีชมพูหนึ่ง ครับ สีชมพูหนึ่ง อ่า สีชมพูสอง สีชมพู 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 นี่ สีชมพู นี่ ใช่ สีชมพู อ่ะ ใส่ ใส่ อ่ะ ใส่ ใส่ลูก สีชมพู นี่ สีชมพู นี่ สีชมพู สีชมพูสอง อ่ะ สีชมพูสาม สีชมพูสาม ครับ เก่งครับ อ่ะ ต่อไปสีเขียว สีเขียว นี่สีเขียว สีเขียว สีเขียว นี่สีเขียว สีเขียว ครับ เก่งลูกเก่ง เขียวหนึ่ง เขียวหนึ่ง อ่า สีเขียว
สวัสดีค่ะ
ครับ สีเขียว
สวัส
สีเขียว นี่สีเขียวนี่สีเขียว
ดีครับ
สี สีเขียว นี่สีเขียวนี่สีเขียวนี่มีไหมนี่ สี สีเขียวครับสีเขียว สีเขียว สีเขียว ไม่พ่อ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วทานทานจะเสร็จแล้วลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนาะใกล้ใกล้แล้วอ่ะ จับ สีเขียวอ่ะพ่อช่วยพ่อช่วยเอามือมาเอาข้างนี้มา พ่อช่วยไหมพ่อช่วยบอกพ่อพ่อช่วย อ่ะสีเขียวนี่สีเขียว อ่าสีเขียว ไหนสีเขียวอีกอันนึง อ่า ครับ เห็นไหมใกล้เสร็จแล้วน่ะ สีเขียวอ่าต่อไป นี่สีส้มนี่สีส้มอ่ะ อ่าครับเก่งลูกสีส้ม สีส้มหนึ่งสีส้มสองมันมีสามอันเนาะ ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเก่งเก่งทันเก่ง อู้ต่อไปนี่สีฟ้า ครับสีฟ้าเก่ง
สวัสดีค่ะ
ครับสีฟ้าเก่งนะครับ อืมสีฟ้าหนึ่งสีฟ้าสอง อ่ะสีฟ้า สามต่อไปดิต่อไปเป็นสี สีม่วง
สีม่วง
ใช่สีม่วงเอาไหลลง ไหลลงไหลลง <laughs> เอาไม่เป็นไร เอาตุ๊ดตุ๊ดเออเสร็จแล้วนะโอ้ดีจังเลยเสร็จแล้ว
ตาโต
อ่าตบมือตบมือกับพ่ออ่ะลุกลุกนั่งดีอึ๊บอ่ะเก่งเก่งครับเก่งอ่ะตบมืออ่ะพ่อขออ่ะตบมือได้ตบมือ อ่าทีนี้หมุนหมุนเอาออกนะเอาออก เทเทเทหมุนหมุนหมุน อ่ะหมุน โอ้พ่อหมุนแน่น อันนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เทเทอ่ะเท เทหมุนอ่ะ หมุน หมุน หมุนอ่ะหมุน หมุนออกหมุนออก อ่าอ่ะเทออกอ่ะเท เทออกมา อ่ะเทเทนี่นี่นี่เสร็จแล้ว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  เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงๆเดี๋ยวพ่อให้เล่นต่ออ่ะ อ่ะเทใส่นี่ อ่าอ่ะปิดฝาปิดฝา หมุนหมุนหมุนด้วยหมุน หมุน อ่าหมุน หมุนปิดฝา หมุนใช่หมุน หมุนหมุนหมุนปิดฝา หมุนใช่ ถูกแล้วถูกถูก ไม่ไม่อารมณ์เสียอ่ะเอาใหม่เอาใหม่พ่อช่วยอ่ะพ่อช่วยจับหมุนเห็นไหมหมุน อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะเหลือ อ่ะปิดฝานี่ ปิดอ่ะเสร็จแล้วครับอ่ะปิดฝาปิดฝา หมุน หมุน อ่ะหมุน หมุน หมุน เก่งเอาตบมืออีกทีนึงตบมืออีกทีนึง ไป ไปไปเล่นไป